แล้วก็นอกจากที่วันนี้เราได้พบกับคุณเวียร์แล้วนะครับในวันเสาร์ที่ 18 นี้นะครับเราจะได้พบกับคุณนิววงศกรด้วยนะครับก็มาพร้อมกับน้องหมาคู่ใจเช่นเดียวกันนะฮะก็รอเจอคุณนิววงศกรกันได้แล้วก็ในวันอาทิตย์ที่ 19 นะครับพบกับหมอเจี๊ยบและละนานะครับ มาพบกับความน่ารักความสดใสนะฮะ ของทั้งสองท่านกันได้เลยนะครับ รวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมของเราฮะเป็นสิทธิพิเศษให้สำหรับลูกค้า True ด้วยนะครับวันนี้คุณสามารถที่จะใช้ True Point นะครับ 9 คะแนนในการรับเป็น Gift Voucher นะครับรับฝากน้องหมาหรือว่าน้องแมว 1 คืนจากโรงพยาบาลไอเวทนะครับหรือรับเป็นการตรวจสุขภาพให้กับน้องหมานะครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับ ครับ ขอเสียงปรบมือกับน้องเวียร์นะครับแล้วก็น้องเวย์ของเราด้วยครับ โอ้โห เอาละตอนนี้นะครับก็ได้เห็นความน่ารักนะครับของคุณเวียร์แล้วก็น้องเวย์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทุกท่าน